หลังจากที่ทาง แอล วี ค่ะมาลงรูปภาพเดี่ยวของน้องลิซ่านะคะ และแล้วก็ถึงเวลาเป็นรูปภาพรวมของทุกคนนะคะ พี่ๆเซเลบเซจายเรียกได้ว่าควีนลิซ่าคืออยู่ตรงกลางของแท้เลยนะคะ ยืนเรียงกันเนี่ยทั้งหมดมีอยู่ เจ็ด คนค่ะ น้องลิซ่าอยู่กึ่งกลางนะ แล้วก็ความสูงก็เป็นตัว V มากๆเลยค่ะเอ็นดู ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ จะมีรูปภาพของคุณพี่กงยูที่บอกว่าเหมือนจะยืนอยู่ข้างๆน้องลิซ่าซึ่งภาพนี้มัน edit นะคะแม่ภาพจริงคือภาพนี้หลุยเป็นคนโพสต์เองค่ะน้องลิซ่าคือสวยเลิศฉ่ำมากๆเรียกได้ว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับ แอล วี หนักมากค่ะต้องใช้คำนี้เพราะว่าตั้งแต่ใน after party แล้วนะคะลูกสาวก็คือเป็นจุดเช็คอินของทุกคนค่ะตอนที่น้องลิซ่ายืนชนแก้วนะคะเรียกได้ว่าภาพตัดบรรยากาศเปลี่ยนทันทีนึกถึงที่พี่จีซูเคยเล่าว่าเคยเห็นน้องลิซ่ายืนคุยกับคนคนหนึ่งนานมากค่ะแล้วก็ดูสนิทสนมพอเดินออกมาจีซูก็ถามว่าเพื่อนหรอลิซ่าบอกว่าไม่ใช่เพิ่งรู้จักเนี่ยน้องลิซ่าเป็นแบบนี้มานานแล้วค่ะทำให้เป็นจุดเช็คอินของทุกคนนะคะเพราะว่าทุกคนก็ไปชนแก้วกับน้องลิซ่านะคะแล้วก็มี moment ฮามากนิดหนึ่งนะเพื่อนๆในช่วง after party นะคะพี่ที่เป็น guest สุดพิเศษเขาเป็นคนโพสต์แล้วก็มันจะมี moment หนึ่งที่เอ็นดูซึ่งอันนี้ฮาจริงๆนะคะน้องลิซ่าของเราม่วนจอยขนาดไหนไม่รู้นะแต่ว่าพี่สาวคนนี้นะคะถึงขั้นเอามือทาบอก <laughs> ไม่แน่ใจว่านี่คือ react อะไรนะคะเพื่อนๆพี่เขาน่าจะปลื้มใจที่ได้เจอน้องลิซ่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะนะยืนชนแก้วใช่ไหมก็น่าจะยืนบริเวณเก้าอี้น้องแหละพี่กงยูก็อยู่ด้านค่ะทุกคนอยู่ด้วยกันหมดเลยคือขอชี้แจงรูปภาพน้องลิซ่าอุ้มน้องหมาแล้วก็พี่กงยูอุ้มน้องหมาน่ะคือมันก็ไม่ได้เป็นภาพคู่อะไรนะคะแม่แม่เพียงแต่ว่าโอเคได้เห็นว่าภาพที่น้องลิซ่าถ่ายอ่ะพี่กงยูคืออยู่ข้างขวาจริงๆนะคะมันเป็นจังหวะเบลอๆค่ะทุกคนเขาถ่ายน่าจะรีบนะแล้วก็ไม่ใช่ภาพ edit อะไรทั้งนั้นค่ะคือคนที่โพสต์เนี่ยก็เป็นคนดังหนึ่งในนั้นนะคะเป็น guest สุดพิเศษก็เข้าไปในงานนี่แหละแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคะพี่เขามีการโพสต์หลายรูปภาพมากๆที่เป็น moment ในบรรยากาศของงานค่ะแล้วก็มีการถ่ายกับเซเลบต่างๆพี่เจโฮปต่างๆนะคะไม่ใช่ภาพ edit แต่อย่างใดค่ะคือเห็นพี่ๆเข้ามาคอมเมนต์เนาะว่าพี่กงยูจะหายไปได้ยังไงครึ่งตัวภาพที่น้องลิซ่าอุ้มน้องหมานะแต่ว่าอันนี้คือภาพจริงค่ะแม่มันน่าจะเป็นจังหวะเกี่ยวกับเบลอนะคะแต่ว่านี่คือของแท้ค่ะส่วนน้องลิซ่าของเรานี่จะมีการทักทายกันหรือไม่รูปภาพรูปภาพถ่ายด้วยกันหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะต้องรอติดตามค่ะรออยู่เช่นกันเมนยังไม่จบค่ะอย่าง moment นี้นะคะก็คือแฟนคลับเนี่ยบอกว่าอารมณ์แบบว่าน้องลิซ่าประมาณว่าเหมือนเฮอร์ไมโอนี่นะคะน้องก็เลยทำท่าควงไม้กายสิทธิ์ประมาณนี้เรียกได้ว่ารับมุกหมดค่ะลูกสาวรู้หมดอะไรต่างๆนะคะ
진짜 오늘 완전 푸들이네?
어, 귀여운 거 봐.
헤르미온느 아니야?
아, 네?
헤르미온느.
리사야.
อันนี้น้องน่ารักมากๆนะคะ ก่อนที่จะออกไปรับจดหมายแฟนๆแล้วก็เอาหน้าออกมานะคะ แล้วก็บอกว่าขอบคุณที่มารอกันนะคะ น่ารักมากๆ ต่อมาค่ะ อันนี้หลังจากถ่ายรูปรวมเสร็จนะคะน้องลิซ่าก็เดินเข้ามาแบบหนาวมากต้องคลุมผ้าเลย หนาวอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าบรรยากาศที่เกาหลีคือหนาวจริงๆ ดังนั้นก็ฝากทุกคน engage ให้กับทาง แอล วี กันด้วยนะคะ ส่วนรูปภาพนะคะรอติดตามกัน ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะนำเรื่องราวเกี่ยวกับงาน แอล วี ยังไม่จบมาฝากทุกคนอีกแล้ว แล้วก็น่าจะมาเรื่อยๆนะคะ อย่างไรก็ฝากไป engage ที่ Official ของหลุยส์วิตตองกันด้วยทั้งภาพเดี่ยวน้องลิซ่าและก็ภาพรวมค่ะ